สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel ประเด็นเช้านี้คงจะต้องพูดถึงไบรอัน เอมเบอโมหรือ Uncle เอมเบอโมอันนี้เหยี่ยวข่าวสายผีเขาเอ่อ <laughs> เขาพาดหัวนะ Uncle เอมเบอโมไม่เกี่ยวอะไรกับ Uncle แถวๆนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เปิดตัวที่แคริงตันแล้ววันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ก็จะบินไปชิคาโกกับเพื่อนร่วมทีมใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วิเคราะห์เอมเบอโมใน หลากหลายแง่มุม ทั้งเรื่องของดีลทำไมช้า สถิติสถิติตัวเลขที่เอื้อให้กับการเล่นเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับแล้วก็จะเล่นตรงไหน อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ น่าติดตาม เดี๋ยวในช่วง Pre-Season สาม แมตช์ Premier League Summer Series ของ Manchester United ที่สหรัฐอเมริกาก็น่าจะพอมองเห็นทิศทางนะครับ เพราะว่ากลับจากอเมริกานี่แมนยูต้องได้โครง สิบเอ็ด คนแรกแล้วก็แท็กติกที่ ชัดเจน ซึ่งซึ่งทุกคนก็พอรู้อยู่แล้วระบบของอโมริมเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะว่ากัน แล้วก็ตอนนี้ สอง ทีมดังของพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลลิเวอร์พูลอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับอาร์เซนอลอยู่ที่สิงคโปร์ พรุ่งนี้อาร์เซนอลจะแข่งกับเอซีมิลานที่สิงคโปร์สนามกีฬาแห่งชาติ ขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นตอนนี้อยู่ที่ฮ่องกงปลอดภัยดีไม่ได้รับผลกระทบจากพายุอะไรนะวิภาใช่ไหม อืมก็เห็นมีภาพข่าวออกผ่านภาพพังสโมสร ลิเวอร์พูลอยู่ฮ่องกงแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์จะเตะกับมิลานเหมือนกันอ่าเดี๋ยวประเด็นหลักๆก็คงจะเป็นสามทีมนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับตัวช่วยครบทุกช่วงเวลา ซี บี ดี Oil สารสกัดกัญชงจากธรรมชาติไม่ใช่ยาเสพติดมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ในข้อกฎหมายข้อกำหนด กฎหมายเดิมนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นข่าวออกมาคุณผู้ชมสามารถจะเข้าไป สอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ตัวช่วยนี้ในช่วงกลางวันหรือว่ากลางคืนรวมทั้งแนะนำวันนี้ตอนนี้ตอนเช้าก็ใช้ ซี บี ดี Gummies Morning นะครับซึ่งก็จะมีส่วนช่วยบำรุงประสาทนะครับมีส่วนช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าของร่างกายให้ความรู้สึกสดชื่นต่อเนื่องถึงช่วงบ่าย ส่วนตัวผมเองก็พอใช้แล้วก็ปรับตัวนะครับ ก็การนอนหลับที่ดีขึ้นเพราะผมพักผ่อนไม่เป็นเวลาในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็อย่าลืมฝากไว้ด้วย ซี บี ดี นะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด ดิฟ Jackie นะครับเขามีโปรโมชั่นดีๆมากมายให้กับคุณผู้ชมเลยนะครับอ่ะเรื่องของไบรอัน เอมเบอโมข่าวเปิดตัวกับเจสันวิลค็อกผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วครับเซ็นชื่ออ่าก็เป็นข่าวที่สร้างความ ดีใจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากรอมานานนะครับซึ่งทางด้านเอมเบอโมเองก็ก็บอกอยู่แล้วว่าตัวเขาเนี่ยพอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอมาเนี่ยเขาก็ดีใจ เพราะนี่คือทีมที่เขาเชียร์นะครับเป็นเสื้อที่เขาใส่ตั้งแต่เด็กโอ้โห ถ้าใจมาแบบนี้มันก็นะ และตัวเขาเองต้องการที่จะยกระดับเขาพูดอยู่เสมอว่าเขาอยากจะยกระดับ ความสามารถของตัวเอง ซึ่งถ้าเราดูจากการที่เขาย้ายมาจากทัวร์ ในปี สองพันสิบเก้า มาเบรนท์ฟอร์ดตอนนั้นยังอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพ นะครับยังคือตอนนั้นเนี่ยเขาแซวกันว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีสามประสานเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู คืออะไร B ก็คือเบนรามาไซเบนรามาที่มาอยู่เวสต์แฮมจำได้นะครับ M ก็คือเอมโบโมนะครับ แล้ว W อ่ะคือใคร โอลิวัตกินส์ ดูดิ นะครับวัตกินก็มาเติบโตกับแอสตันวิลล่าหลังจากขึ้นชั้น คือเอมโบโมก็ไต่จากเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วขึ้นมาอยู่พรีเมียร์ลีก ร่วมกับทีมยาวนาน ก่อนที่ partner ของเขาอย่างไอวานโทนี่อะไรจะไป ย้ายไปซาอุดิอาระเบีย เพราะฉะนั้น พัฒนาการของเขามันเป็นอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่า ตอนนี้เขามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการยกระดับตัวเขาเองอีกจุดหนึ่งนะครับคราวนี้ทำไมนาน ยื่นสามครั้ง ครั้งแรกเนี่ยอย่างที่ทราบกันดี สี่สิบห้า ล้านบวก add-on สิบ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธทันทีเลยนะครับเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธทันทีก็เลยมีข้อมูลบอกว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมปฏิเสธ ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเองบอกว่า แมนยูได้ มาตุสคุนยาในราคา หกสิบ หกสิบสอง ล้านปอนด์อะไรเงี้ยโดยประมาณ เพราะนั้นนักเตะของเขาเนี่ย มันมีมูลค่า ประมาณนี้ แต่จริงๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ จากการวิเคราะห์ข่าวของของ The Times แล้วก็ The Athletic ซึ่งมีสายข่าวผีเนี่ยเขาเจาะลึกบอกว่า ไม่ เบรนท์ฟอร์ดเล่นตัวเพราะว่าหนึ่งสเปอร์นิวคาสเซิลโทมัสแฟรงค์เนี่ยนายเก่าของเอมโบโมเนี่ย เหมือนกับให้ความสนใจ แต่ว่ายังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอนะ และนิวคาสเซิลเองก็กำลังหาตัวรุกเพิ่มเสริมนะตอนนั้นนะนิวคาสเซิลเขาก็หว่านไปหลายคนน่ะสุดท้ายได้ที่เอลังกาใช่ไหมแต่ว่าทางด้านฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขามองว่าเอ้ยเขายังมีลูกเล่นได้ เพราะมันจะมีทีมที่สนใจเอมโบโมอยู่ เป็นการเขาเรียกว่า ล่อซื้อให้มาแย่งกันซื้อตัวเอมโบโมครั้งที่สองแมนยูก็หลังจากนั้นต้นเดือนมิถุนายนหลังนั้น สองสาม สัปดาห์ก็ยื่นเป็นครั้งที่สองนะครับห้าสิบห้าล้านก็ยังบวกสิบ ล้านปอนด์เป็น add-on ปฏิเสธอีก มูลค่ารวมมันหกสิบห้าจริงแต่ต้นเงินค่าตัวแค่ห้าสิบห้าล้านปอนด์เขาอยากได้หกสิบ สุดท้ายยังไงครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้แล้วอะนะไม่ได้มัน มันก็เนิ่นนานและ แล้วตัว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ประเมินสถานการณ์อยู่แล้วก็คุยกันนะครับ เขาบอกว่าเอ่อทางด้านเจสันวิลค็อกซ์และโอมาเบลาดาเนี่ย เออเขาบินไปที่ ไอซ์แลนด์นะครับไปคุยกับเซอร์จิมแรตคลิฟเมื่อเมื่อวันพุธที่ผ่านมาพุธที่แล้วพุธที่แล้วนะครับบอกว่า คุยเรื่องเรื่องซื้อขายนักเตะแหละแต่ว่า เซอร์จิมแรตคลิฟเขาจะเป็นคนที่ถ้าหากว่าจะตัดสินใจ อะไรแบบเนี้ยเขาจะ แบบ ไม่กี่คนกับลูกน้องเขานะครับ เพราะฉะนั้น ทางวิลค็อกซ์กับ โอมาเบลดา ซี อี โอ ของสโมสรเนี่ยไปที่ไอซ์แลนด์ซึ่งซึ่งเซอร์จิมไปพักผ่อนอยู่ ก็คุยเรื่องนี้เอาเรื่องเอมโบโมมา แล้วก็เรื่องของสัญญานะครับ ก็เลยจบที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ค่าตัว แล้วก็สิบ หกล้านปอนด์เป็น add-on เงินตามน้ำรวมแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์เป็นมูลค่าของเอมโบโมซึ่งก็เป็นอย่างที่ เบรนท์ฟอร์ดต้องการนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดก็เป็นเป็นทีมได้เปรียบแหละชนะ แต่เนี้ยไอไอ้บันที่มันช้ามันก็จะมีอยู่เรื่องที่ว่า ไอ add-on เนี่ยมันผสมกันระหว่างตัวเอมโบโมจะได้ประโยชน์ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดจะได้ประโยชน์ มันก็เลยกลายเป็นคาราคาซังอยู่นิดหนึ่งตรงนี้ว่าจะเอาไงมันต้องแก้ไขสัญญาไงมันก็เลยช้านะครับ แต่ก็ดีว่านะครับดีลนี้มันปิดได้ก่อนที่จะบินไป ชิคาโกซึ่งอโมริมก็พูดกับทางทางเจสันวิลค็อกและเบลลาชัดเจนว่า เอามาก่อนให้ได้นะครับ ไม่ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว มันจะเสียเวลาเอามาซ้อมกับทีมก่อนเลยนะครับอ่ะนี่มันก็เลยทำให้ ดีลนี้มันเลยเลยรู้สึกว่าช้าไม่ใช่มันไม่ใช่แมนยูทีมเดียวไง คือแล้วถามว่าทำไมไม่ทุ่มหกสิบห้าล้านแหม การเจรจาผมว่าบางทีมันก็มันก็ต้องมีขั้นตอนแบบนี้แหละหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วมันก็รู้ว่าเออมีโอกาส ที่เบรนท์ฟอร์ดจะพอใจตัวเลขไหน แล้วทำไมไม่ยื่นตั้งแต่แรกจะได้ไม่เสียเวลา <laughs> ก็นี่แหละก็ถึงเรียกว่าการเจรจาไงและตัวเบรนท์ฟอร์ดเองเขาก็ มีลูกยึกยักอยู่อ่าคราวนี้มาเรื่องสถิติเอมโบโมสักนิดหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับเอมโบโมเนี่ยถ้าว่ากันถึงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขายิงไป ยี่สิบ ลูกแอสซิสต์ไป เจ็ด ตัวเลขเขาเนี่ยเป็นรองแค่ โมซาลาเออร์ลิงฮาลัน โอลี่วัตกินส์นะครับหรือแม้กระทั่งคริสวูดซึ่งก็ตัวเลขเท่ากัน คือเขาเป็นรองพวกข้างบนนะตัวท็อปทั้งนั้นที่เขาอยู่ทีมกลางตารางอ่าตรงเนี้ยมันมีนัยยะเราไม่ใช่เอาตัวเลขมาพูดอย่างเดียวเอาคุณภาพ เขาทำตัวเลขในขณะที่เขาเป็นทีมกลางตารางเบรนท์ฟอร์ดแต่ตัวเลขเขาห่างจาก พวกตัวท็อป ที่เป็นทีมลุ้นแชมป์เท่านั้นเองใช่ไหมเออเพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่พอจะประเมินเรื่องผลงานของเขาและนับตั้งแต่ ที่เอมโบโมมาเล่นในพรีเมียร์ลีกขึ้นมา อัตรา การ จบสกอร์ของเขาเมื่อเทียบกับโอกาสหรือ conversion rate เนี่ยเขาเป็นรองแค่โมซาลาห์คนเดียวนะครับความชัวร์ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่ามีโอกาสสิบครั้งนะครับสมมุตินะ อันนี้เป็นตัวเลขที่สมมุติแต่ว่าแต่ว่าไอ้ตัวเลข conversion rate เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ ประเมินว่าเขาเนี่ยเป็นรองแค่ซาร่า ก็มีซาร่าคนเดียวนะครับที่มีโอกาสสิบครั้งก็จบสกอร์เข้าสักหก หรือเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอมโบโมก็จะประมาณครึ่งหนึ่งห้า แต่ว่าดีกว่าคนอื่น คนอื่นใช้โอกาสเปลืองว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นี่คือตัวเลขน่าสนใจ เจ็ดสิบ ประตูกับ ห้าสิบเอ็ด แอสซิสต์ สองร้อยสี่สิบสอง เกมใน นับตั้งแต่ย้ายมาจากทัวร์ สองพันสิบเก้า เลยนะครับ เออ นี่ก็เป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างชัดสำหรับนักเตะที่เล่นในตำแหน่ง ตัวสนับสนุนเกมรุก เขาจะเป็นเบอร์สิบหรือตัวเล่นด้านข้าง หรือระบบ สาม สี่ สาม อ่า อันนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงคุณผู้ชม ต้องต้องชื่นชมนะครับสำหรับตัวของ ของเอ่อเอมเบอโมอีกตัวเลขหนึ่งน่าสนใจนะครับ ผมไปดูมาจากสถิติที่ ที่เขาทำกันมาให้จากออปต้าอะไรพวกนี้นะครับ ใน สี่ ฤดูกาลที่เล่นในพรีเมียร์ลีกนะ อันนี้ผมเลือกมา เอ่อโกโกกับแอสซิสต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ <clears throat> Possession won in final third แย่งบอลครับ ตัว press เขาเป็นนักเตะที่แย่งบอลได้เก่ง ปีนี้อ่ะปีที่ผ่านมา สามสิบสอง ครั้งนะ เป็นสถิติที่ดีที่สุดเลย ปี สอง สองศูนย์สองสาม สองศูนย์สี่เนี่ยมันมีการบาดเจ็บด้วยอะไรด้วย ก็อาจจะตัวเลข drop แต่ว่าปีนี้ ตัวเลขมันขึ้นมา เพราะนั้นการแย่งบอลได้เนี่ยมันจะทำให้ทีมเปลี่ยน transition เปลี่ยน transition ได้เร็ว นั้นแมนยูก็แน่นอนจะได้ประโยชน์ จาก เอมโบโมในส่วนนี้ในส่วนการเล่นเกมรับตั้งแต่แดนบนอ่านี่เป็นเป็นจุดหนึ่งที่เป็นของแข็งของเขา เอ่อตำตำแหน่งไหน ก็ผมก็คุยคุยไปบ้างแล้วนะฮะคืออาจจะเป็นเบอร์สิบคู่กับคุนย่าอันนี้ก็เป็นตำแหน่งหลักๆหรือให้เขาเล่นคู่กับคุนย่าไปเลยคุณตัด หน้าเป้าออกไปก่อนณเวลานี้ยังไม่ได้หน้าเป้า อ้าวแล้ว หน้าคู่แล้วยังไงตัวรุก สนับสนุนก็ บรูโน่ไงบรูโน่เฟรนานเนี่ยขึ้นมาเล่นเป็นเบอร์สิบ เหมือนเป็นสามคนนี้จะต้องเล่นเชื่อมกัน นะครับ ผัดกันเป็น false nine ผัดกันเป็นเบอร์สิบเพราะอย่างที่ทราบดีบรูโน่ก็เคยไปเล่นเป็นพยายามไปไล่ pressing ซึ่งผมว่าบรูโน่เข้าใจระบบของอโมริมอยู่แล้วตอนนี้แมนยูเนี่ยเล่นแบบนี้ได้สามคนเนี้ยหมุนตำแหน่งกันข้างบน คุณย่าไปคือต้องมีคนที่เข้าไปเป็นตัวเข้าไปอยู่ในเขตโทษเอมโบโมคุณย่าแล้วก็มีบรูโน่ซึ่งเล่นหน้าลายสามคนนี้จะเล่นเข้าขาแล้ววิงแบ็กสองข้าง จะมีประโยชน์นะครับอามัดดิอาโลผมว่า เล่นได้นะครับวิงแบ็กขวาน่าจะมีประโยชน์ สามารถจะเข้ามาข้างใน แล้วก็เอมโบโมขยับออกไปข้างนอกหมุนตำแหน่งกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เกมรุกแมนยูดูดู มีชีวิตชีวาแล้วดูน่ากลัวขึ้นกว่าที่คุณ จะใช้ฮอยลุนปักอยู่ข้างหน้าแล้วมันไม่เห็นประโยชน์นะอันนี้ต้องยอมรับข้อนี้ก่อนยกเว้นแต่ว่าที่อเมริกานะครับที่โก้นิวเจอร์ซีย์ที่จะไปเล่นแอตแลนตาเนี่ยเกิดฮอยลุน ยิงทุกนัดหรือว่าเล่นเข้ากับพวกนี้อ้าวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็รอดูก็แล้วกันแต่ผมมองว่ามันก็อยู่ที่ประมาณนี้ เพราะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการเสริมที่ดีของแมนเชสเตอร์แต่ผมว่าก็จะยกระดับแมนยูจะดีขึ้น แมนยูดีขึ้นแน่นอนนะครับดีขึ้นส่วนจะมาได้ถึงข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูการเสริม เพิ่มอีกนะครับตรงนี้น่าสนใจอ่ะนั่นคือเรื่องของเอมเบอโมครับมาที่เรื่องของ อาร์เซนอลมิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์เมื่อวานเรียบร้อยแล้วว่ายังไงต้องซื้อนักบอลเพิ่มเขาเขาบอกเลยนักข่าวก็ถามนะครับ โนนี่มาดูเก้เรียบร้อยแล้วแต่พักเพราะเขาเล่นสโมสรโลกมาไม่ได้มาทัวร์เอเชียนะครับไม่ได้มาเจอกับมิลานเดี๋ยวเจอนิวคาสเซิลเดี๋ยวไปเล่น กับสเปอร์ที่เกาหลีอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นการเตรียมทีมการฝึกซ้อมถึงคุณผู้ชมก็เลือกดูแล้วกันมันมี บี จี Sport กับ Monomax สองช่องที่เขาถ่ายอุ่นเครื่องนะครับยาวเลยแฟนๆหลายคนก็จะได้โอกาสติดตามทีมอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนวิกเตอร์โยเคเลสยังเงียบอยู่ มันก็คือเรื่องค่าตัวแหละมันก็คง รายละเอียด การเจรจาเรื่องเงินตามน้ำ add-on นะครับผลประโยชน์ที่ Sporting จะได้มันก็ไหนๆก็จะปล่อยแล้ว ราคาเขาก็มีกำหนดไว้อยู่แล้วนะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางทีมหลังบ้านนะครับอันเดียแบต้าของผอ.กีฬาของอาร์เซนอลต้องไป พูดคุยทำกันบ้านนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มต้นมาทัวร์เอเชียได้ทั้งเงิน ได้ทั้งซ้อมนะครับก็รอดูนะครับเจ้าปืนใหญ่ อาร์เซนอลมีเขาบอกมีการจัดทีมผมจัดมาให้ดูสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเอาเอาแบบไหนดี เอาแบบ เอาแบบนี้แล้วกัน เนี่ยมันมีรายาซาลิบากาเบียลเบนไวท์เลวิสเกลลี่ผมยังขอเพิ่มทิมเบอร์อีกคนนะกลางก็ประมาณนี้ซูมเบเบนดี้โอเดกาดไลส์ซาก้าฮาเวตมาติเนลลี่อ่ะแบบนี้ก่อนยังไม่มีมาดูเอเก้นะเออ ยังมีอยู่อ่ะเขาบอกว่ามี มีอีกแบบแต่ว่าผมว่าแบบนี้แบบแรกแค่จะปรับใครลงเล่นก่อนหลังเท่านั้นนะครับ ลิเวอร์พูลเอกิติเก้อย่างที่ทราบกันดี ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมบรรลุหลังจากรอมาเขาบอกว่ามันคุยกันเมื่อวันอาทิตย์ ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ ริชาร์ดฮิวส์กับฝั่ง แฟรงก์เฟิร์ตนะครับคุยกันเมื่อวันอาทิตย์ ก็ ปิดฉากปิดดีลได้นะครับตามนี้ประมาณเจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์รวมมูลค่าแล้ว ก็ถือว่าขาเข้าปีนี้ลิเวอร์พูลนะครับ นี่แตะสามร้อยล้านแล้วนะเออทำเป็นเล่นไปอ่ะ อืม เฟอร์เรนเวียสหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ อ่าทางด้าน มิลอสเคอร์เคสอ่าอูกิติเก้เจ็ดสิบเก้ามิลอสเคอร์เคสสี่สิบ เวียสหนึ่งร้อยสิบหกฟิมปงยี่สิบเก้ามามาดัชวิลลี่นี่เอาตั้งแต่เมื่อ ก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นตลาดปีแล้วก็อาจจะจะรวมๆไปก็ได้อ่ะแล้วก็อามินเป็กชี่นี่ยังไม่เปิดเผยวูดแมนนี่ฟรีอ่ะประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็นสถิติแพงสุดก็เป็นเวียสนะครับมูลค่า ดาวิดนูเยสยังอยู่ที่แปดสิบห้าล้านปอนด์เอกิติเก้นี่ยังไม่ เขาเรียกว่าตอนนี้การเซ็นสัญญานี่รอถ้าใส่เสื้อลิเวอร์พูลก็เปิดตัวนะครับฟันไดแล้วก็ลิซงนะครับนี่คือ นักเตะที่ ค่าตัวค่อนข้าง มูลค่าค่อนข้างสูง คราวนี้สถิติตัวเลขเมื่อเทียบกับเอกิติเก้กับ อีซักนะครับ คุณผู้ชมลองดู เอาประตูเนี่ยจำนวนประตูเนี่ยเป็นรองนะครับอีซักยิงมากกว่า แล้วก็ เอกิติเก้เขาจะเล่นเป็นหน้าต่ำอยู่บ่อยๆ เป็นเบอร์สิบนั่นแหละนะและเป็นหน้าคู่ เพราะว่าแฟรงก์เฟิร์ตเขาเล่นหน้าคู่ Shot conversion rate อืมอีกิติเก้นี่เป็นรองนะ สิบสองจุดแปด เองอะแสดงว่าความชัวร์ในการจบสกอร์เนี่ยอีซักมากกว่า แต่ assist เนี่ยเป็นทางของเอกิติเก้อยู่แล้วนะครับ การสร้างโอกาสที่จะทำให้ทีมได้ประตูเนี่ย chances create สี่สิบสี่ กับ สี่สิบสองอ่ะดีกว่า นะดีกว่า เอ่อ เอ่อค่า เอ็กซ์ จี นิดหนึ่งดีกว่า ยิงโอกาสมากกว่าใช้โอกาสเปลืองกว่านะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นถ้าถ้าความเป็นศูนย์หน้าเนี่ยผมว่า เอ่อเอกิติเก้ก็อาจจะดูเป็นรอง อีซักนะแต่ว่าการมีส่วนร่วมในการเล่นเพื่อที่จะทำมาให้ได้ประตูเนี่ย ผมว่ามันมันเป็นตัวเลขที่ใช้ได้อยู่นะครับมิติใหม่แล้วมันพัฒนาได้ของวันนี้นะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามปี แล้วตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลถึงฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไม่ได้ พบปัญหาอุปสรรคต่อสภาพอากาศนะก็ โล่งใจนะครับตอนนี้ก็ ผ่อนคลายที่ฮ่องกงแล้วก็รอเดี๋ยวรอซ้อม แล้ววันเสาร์นี้จะเจอกับเอซีมิลานคุณผู้ชมก็ดูได้ทาง โมโนแม็กซ์นะครับแล้วก็มี บี จี Sport ด้วยนะก็จุใจนะครับเวลาก็ช่วง เย็นๆนะ อืม เดี๋ยว <coughs> ดูครัวประชาสัมพันธ์จากโมโนแม็กได้นะครับนะครับคุณผู้ชมอ่าช่วงเย็น นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืม ซี บี ดี สารสกัดกัญชงจากธรรมชาติไม่ใช่ยาเสพติดมีประโยชน์ต่อร่างกาย สนับสนุน ซี บี ดี เท่ากับเป็นสนับสนุนช่อง JK Jackie JK Jackie Channel วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ